ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຊຶ່ງວ່າຕອນນີ້ໄອ້ລົດຢາກຈະມາຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອທຸกคนเนาะ ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າມີເລືອດກຣຸບ O ຫຼືໝວດເລືອດ O ເນາະທຸกคนเนาะ ໃຜທີ່ຢາກຈະບໍລິຈາກຊ່ວຍເຫຼືອ ຫຼືຊ່ອຍຕໍ່ຊີວິດຫຼານນ້ອຍ ກໍສາມາດຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເດີທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຫຼານໄອ້ລົດນີ້ຂາດເລືອດມາໄດ້ 4-5 ມື້ແລ້ວທຸกคน ซึ่งว่าเป็นไข้ทั้ง 4-5 มื้อ เอ็นดูหลานเดี๋ยวนี้นะทุกคน ไอ้รถนี่อยู่หลวงพระบาง ตอนนี้มาเฮียนอยู่หลวงพระบาง อยากจะกลับไปเนาะ อยากจะกลับไปเอาเลือดออกให้หลาน เพราะเคยเอาตอนนั้นเคยเอาออกให้หลาน เพราะเป็นเลือดหมวด O หมวดเดียวกัน สามารถซอยกันได้ แต่ว่ามันลำบาก ไอ้รถอยู่หลวงพระบาง หลานอยู่บ่อแก้ว สิกลับไปกลับมาค่ารถค่าน้ำมันก็สิ้นเปลืองหลาย แล้วก็อีกอย่างไอ้รถก็บ่มีเวลาว่างแด่ ช่วงนี้มันก็เฮียนแด่เนาะทุกคนเนาะ มันก็เลยว่าค้างๆคาๆ แต่ว่าให้ทางเอื้อยเขาเจ้าซอยซอกเลือดอยู่ทางบ่อแก้วทางแถวบ้านแถวเมืองเฮาแถวนั้นแล้วก็บ่มี ไปโรงหมอแล้ว มื้อที่ว่าเป็นไข้มื้อทำอิฐหั้นไปโรงหมอ ไปหมอเขาก็เจ้ากวดว่าขาดเลือด แล้วเฮาก็ไปถามแพทย์ถามหมอเขา เขาก็บ่มีเลือดให้ เขาบ่มีเลือดที่จะมาเติมมาใส่ให้ ไปถามอยู่ห้องการเขาเจ้าก็บ่มี ก็ยังงงอยู่ว่าบ่มี แล้วว่าสิเอาเลือดหมวดอื่นกลุ่มอื่นไปเปลี่ยนก็บ่ได้ แล้วสิเฮ็ดแนวใดแก้ไขบัดนี้ทุกคนเอ้ย นอกจากมาขอทุกคนนี่แหละ ไผที่ว่ามีเลือดกรุ๊ป O เป็นต้นคือว่าอยู่แขวงบ่อแก้วเนาะ หรือว่าอยู่เทศบาลใกล้เคียงแถวนั้นก็ได้ ไผที่อยากจะซอยชีวิตซอยต่อชีวิตคนคนหนึ่งก็สามารถติดต่อมาได้เด้อทุกคน เดี๋ยวไอ้รถจะเอาเบอร์ฝากเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เนาะทุกคนเนาะ แนวใดก็เอ็นดูกันได้เนาะทุกคนเนาะ การให้เลือดซ้ำกับการให้ชีวิตเด้อทุกคน ไอ้รถก็เคยเอาออกตอนยังเรียนอยู่พุ่นเนาะ เคยเอาออก2เทื่อ3เทื่อพุ่นน่ะ จะมีโครงการเนาะทุกคนเนาะ มันจะมีโครงการเขาเจ้าไปเก็บ เขาเจ้าไปรับบริจาคซี้นะ เฮาก็เอาออกซี้นะ ตอนนั้นน่ะเฮาเอาออก เฮาก็เขาเจ้าก็โฆษณาไป เฮาก็เอาออกไป ก็คิดว่าเอาออกไปแล้ว เขาเจ้าว่าเอาออกเพื่อเนาะ เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อครอบเพื่อครัวเฮา หรือเพื่อตัวเฮาเองเจ็บเป็นฉุกเฉินมา เฮาสามารถไปใช้เลือดหั้นได้ เพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดใบให้เฮาเด้เนาะ แม่นบ่ เขาเจ้าเฮ็ดใบอันนั้นให้เฮา ใบยั่งยืนหมวดเลือด เลือดหมวดใดแล้วก็ ເວລາທີ່ເຮົາສຸກເສີນ ເຮົາຕ້ອງການເລືອດດ່ວນ ເຮົາສາມາດເອົາໃບຫັ້ນໄປຍື່ນໄປຂໍເພິ່ນໄດ້ ເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວເປັນຫຍັງຢາກຈະຖາມວ່າ ตอนช่วงแล้วหลานไอ้รถขาดเลือด หลานข้อยนี่นะขาดเลือด ข้อยไปถาม เพิ่นก็ปฏิเสธอย่างไวเลยเนาะ เรื่องอื่นนี่ทุกคนก็น่าจะฮู้ดี สำหรับใครที่ว่ามีพี่มีน้องมีปัญหาด้านนี้อยู่ เขาไปถามเขาเจ้าปฏิเสธอย่างไวเลยว่าบ่มีเลย บ่มี แล้วบัดนี้ข้อยก็ขอ ข้อยก็ว่าข้อยขอ เพราะว่าตอนนั้นข้อยก็เคยเอาเลือดออกช่วยเหลือคนอื่น แปลว่าก็บ่แม่นเอาออกเพื่อไปช่วยเด้ โครงการเขาเจ้าว่าเอาออกไปสต็อกไว้ใช่นะ เอาออกไปสต็อกไว้ เพื่อเวลาต้องการเขาเจ้าก็จะเอาไปใช้ แต่ไปถามเขาเจ้าว่าบ่มี เขาก็อยากน้อยใจอยู่ว่าบ่มีนะได้ ถามก็ปฏิเสธบ่ค่อยไหว 2-3 เทื่อไปถามก็ว่าบ่มี โอ้ มันคือเป็นอันนี้แล้วค่อยว่า ก็เห็นเขาเจ้าไปรับบริจาคเลือดหลายบ่อนหลายแห่งอยู่ ส่วนหลายเนาะ บ่แม่นเว้าซั่นบ่ซี้ บ่ได้เว้าให้ไผเด้อ คันว่าถูกผู้ใดก็รับไป บ่ถูกผู้ใด ผู้ใดบ่เฮ็ดก็ถือว่าแล้วไป อันนี้ก็เว้าตามความเข้าใจ แล้วก็ตามประสบการณ์ที่พบมาหั่นซะ คือว่าไผที่มีหน้ามีตาในสังคมหั้น อยู่บ้านอยู่เมืองแขวงนั้น หรือเป็นเจ้าเป็นนาย เป็นพี่เป็นน้องกับผู้เกี่ยวที่เฮ็ดเวียกอยู่หั้นนี่ เขาเจ้าไปขอนี่ส่วนหลายจะได้นะ เขาเจ้าจะพึ่งพาอาศัยเบิ่งเป็นคนของไผของมันซี้นะ เขาเจ้าเฮ็ดแนวนั้น แต่เฮาไปขอคือบ่ได้ ก็ปกติเนี่ยเฮามีเลือดกรุ๊ปอื่นไปเปลี่ยนก็น่าจะได้เนาะทุกคนเนาะ คนเฮามันเจ็บนะ บ่ถูกไผ ไผก็บ่เข้าใจ มันบ่แม่นเรื่องลิ้นๆ บ่แม่นเรื่องธรรมดา อันเรื่องขาดเลือด มันขาด มันถึงกับถึงขั้นชีวิตแท้ๆ เนาะ เป็นไข้มา 4-5 มื้อแล้ว ขาดเลือด 4-5 มื้อมาแล้ว นอนเป็นไข้หมดคืน ซึ่งว่าบ่ หมอเขาเจ้าว่าเนาะ ไปนอนอยู่โรงหมอมื้อหนึ่ง หมอเขาเจ้าก็บ่สามารถช่วยหยังได้ บ่ช่วยหยังได้ เขาเจ้าว่ามีแต่เลือด เอาเลือดมาใส่แล้วไข้หั้นจะดี ไข้หั้นจะดี จะลดผ่อนลง แล้วหมอก็บ่มีเลือด เขาเจ้าก็ตอบปฏิเสธว่าบ่มีเลือดจะมาใส่ให้ ให้ซอกถามพี่ถามน้องเอา ให้พี่น้องมาช่วยบริจาคให้ แล้วเดี๋ยวนี้เฮ็ดจั่งใดทุกคน พี่น้องอยู่ใกล้เคียงหั้นถือว่าบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ผู้ใดไปกวดก็คือว่าบ่ผ่าน แล้วก็ต่างคนก็เคยเอาออกมาแด่แล้ว สุขภาพบ่แข็งแรงแด่ บางคนก็เป็นพยาธิเป็นหยัง คนที่เคยเอาออกหั้นก็ช่วงนี้เขาบ่สบายว่าซั่นซะ ก็อยากมาขอทุกคนแหละ ให้นบให้ไหว้ ก็คือว่าให้นบให้ไหว้ได้อยู่แหละ เพราะว่าเอ็นดูหลานทุกคน เอ็นดูหลานแท้ๆ เนาะ หลานก็ประมาณ 3-4 ปีนี้ ขาดเลือดมาก็เอ็นดูเด้ เด็กน้อยเขากำลังจะก้าวจะใหญ่ เบิ่งโลกในข้างหน้า บ่ฮู้ว่าจะมาเจอเวรเจอกรรมหยังแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ ขาดเลือดเพิ่นต้องได้เติม ຖ້າມັນຂຶ້ນກັບເລືອດເນາະທຸກຄົນເນາະ ຍິນເຂົາເຈົ້າວ່າເລືອດຜູ້ຍິງຕົວນັ້ນ ເລືອດຜູ້ຍິງໃສ່ແລ້ວກໍບໍ່ກຸ້ມດົນປານໃດ ເລືອດຜູ້ຊາຍໃສ່ກໍຖືວ່າກຸ້ມດົນຢູ່ ຖືວ່າມາຂໍຮ້ອງທຸກຄົນ ຂໍຮ້ອງທຸກຄົນແທ້ໆແຫຼະ ຊ່ວຍແຊເນາະ ຊ່ວຍແຊອອກໄປ ຊ່ວຍຄອມເມັນ ຊ່ວຍໃຫ້ຄຳແນະນຳແດ່ເນາະ ໃຫ້ຫຼາຍໆຜູ້ໄດ້ຮັບຊົມ ໄດ້ຮູ້ໄດ້ເຫັນ ແລ້ວກໍໄດ້ແຊໄປຕໍ່ໆ ເพื่ອທີ່ຈະມາຊ່ວຍຫຼານຂອງຂ້ອຍໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຂາດເລືອດມາຫຼາຍມື້ແລ້ວ ຂ້ອຍຢູ່ຫຼວງພະບາງ ຂ້ອຍຢາກກັບໄປ ແມ່ ມື້ວານແມ່ກໍໂທມາເນາະ ແມ່ເອື້ອຍເຂົາເຈົ້າກໍໂທມາລົມກັນ ກໍຢາກໃຫ້ຂ້ອຍກັບໄປ ຂ້ອຍກໍລຳບາກເນາະ ກັບໄປການເດີນທາງໄປມາແຕ່ຫຼວງພະບາງໄປບໍ່ແກ້ວ ໄປມື້ໜຶ່ງສອງມື້ ຂ້ອຍກໍກັບມາ ຂີ່ລົດຕື່ມ ກໍອີພັກຜ່ອນ ກໍເອົາເລືອດອອກໄດ້ບໍ່ຊີ້ນະ ກໍຢາກຈະມາຂໍທຸกคน ໃຜທີ່ວ່າຢູ່ໃກ້ຄຽງເນາະ ໃຜທີ່ສາມາດທີ່ຈະເອົາເລືອດອອກໄດ້ ຊ່ວຍເຫຼືອຊີวิตได้เนาะ ก็สามารถก็ติดต่อมาได้เด้อทุกคนเด้อ ก็ติดต่อมาได้ เดี๋ยวไอ้รถจะเอาเบอร์ไว้อยู่กล่องคอมเมนต์ แล้วก็ຊ່ອຍเนาะ ຊ່ອຍแชร์แท้ๆและช่วยแชร์ออกไป เพื่อให้หลายๆคนได้รู้ได้เห็นเนาะทุกคนเนาะ ได้ช่วยเหลือ ว่าจะเป็นเนาะ เป็นหมู่เป็นคู่ของเฮา หรือเป็นพี่น้องอ้ายเอ้ยน้องคนใดที่ว่าบ่รับรู้ข่าวนี้ในว่าหลานเฮามันขาดเลือดนี้ก็บอกต่อกันได้ก็เนาะ <coughs> หรือว่าจะเป็นหมู่คู่เนาะ เป็นพนักงานทหารตำรวจเนาะ เป็นต้นคือว่าทหารเนาะ ทหารเฮาจะอยู่เป็นกลุ่มเป็นกองหลายคู่หลายคน หมู่คู่หลายคน ไผที่ว่ามักเอาเลือดออกเป็นประจำเนาะ ก็สามารถที่ว่ามาซอยหลานข้อยได้เนาะ มาขอแหละ ขอมาซอยหลานข้อยได้ เพื่อได้ให้ได้ผ่านจากจุดนี้ไปก่อนเนาะ ให้เราหายจากเป็นไข้นี้ก่อน แล้วตามหลังเราค่อยแก้ไขเนาะทุกคนเนาะ จั่งใดก็ขอแท้ๆเนาะทุกคน ใครที่ว่ามีพี่มีน้องมีหมวดเลือดกรุ๊ปโออยากจะช่วยเหลือก็สามารถช่วยหลานข้อยได้เด้อทุกคนเด้อ ยินดีต้อนรับ บ่ว่าจะเป็นเลือดผู้หญิงผู้ชาย ขอให้ได้เลือดก่อนในตอนนี้เนาะทุกคนเนาะ ขอได้แท้เด้อทุกคนเด้อ ช่วยแชร์ให้ไอ้รถแด่ ไอ้รถก็อุกใจเนาะ ครอบครัวของไอ้รถตอนนี้ก็ถือว่าแม่อ้ายเอื้อยหยังก็อุกใจ อุกใจมาก็ 4-5 มื้อแล้วก็ซอกเลือด บ่แม่นบ่ซอก ซอยซอก เมื่อวานนี้ก็นอน ข้อยจนนอนดึกแชทถามหมู่แต่ละคน ว่าหมู่จะเป็นทหารเป็นหมู่อยู่ไสก็แชทถามหลายคน ไผก็โอ้ซอกแล้วก็ยังซอกบ่ได้ เขาก็เจ้าก็ยังซอยซอกอยู่ หลายๆคนเขาซอยซอกอยู่ตอนนี้ แต่ก็ซอกยังบ่ได้ ทีนี้ก็เลยมานี่แหละ มาสื่อสังคมออนไลน์เฮานี่ช่วยแชร์ไปได้เด้อ ต้องการคือว่าหมวดเลือดกรุ๊ปโอเนาะทุกคนเนาะ ซอยบริจาคซอยเหลือให้ต่อชีวิตหลานน้อยได้เนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะทุกคน ໃຜທີ່ວ່າເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກໍຊ່ອຍແຊແດ່ ໃຜທີ່ຊ່ອຍໄດ້ກໍຊ່ອຍກັນເດີທຸກຄົນເດີ ເພື່ອເອົາບຸນເອົາກຸສົນນຳກັນເນາະທຸกคนเนาะ ຖືວ່າຊ່ອຍຕໍ່ຊີວິດຂອງຄົນຜູ້ໜຶ່ງເດີທຸกคนเด้อ ໂອເຄທຸกคน ດຽວອ້າຍລົດກໍວ່າຢູ່ວ່າຖ້າອ້າຍລົດເອົາຄລິບນີ້ລົງໄປຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸกคนเนาะ ເອົາຄລິບນີ້ລົງໄປ ຄັນວ່າມື້ນີ້ກໍແມ່ນວັນເສົາເນາະ ມື້ອື່ນກໍວັນທິດ ດຽວວັນຈັນອ້າຍລົດກໍຊິໄດ້ມີຮຽນຕື່ມ. ອ້າຍລົດວ່າຈະເອົາຄລິບນີ້ລົງຈັກຕື່ມ ລໍຖ້າຕື່ມຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ຖ້າບໍ່ມີໃຜທີ່ວ່າມາຊ່ອຍໄດ້. ຕອນນີ້ມັນກໍແລງແລ້ວ ອ້າຍລົດຈະກັບໄປບໍ່ແກ້ວກໍໃຊ້ເวลา 10 ປາຍຊົ່ວໂມງເນາະ ລົດກໍຕ້ອງໄດ້ຂີ່ລົດໂດຍສານ ບໍ່ຮູ້ວ່າລົດຊິມີຢູ່ບໍ່. ຖ້າບໍ່ມີໃຜຊ່ອຍໄດ້ແທ້ໆ ອ້າຍລົດຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ເດີນທາງກັບໄປ ກັບໄປມື້ຄືນນີ້ເລີຍ ເພື່ອມື້ນອນເນາະ ນອນຢູ່ລົດຫັ້ນໄປ ເພື່ອໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໄປຮອດພຸ້ນໃຫ້ກວດສຸຂະພາບຜ່ານ ໃຫ້ເອົາເລືອດອອກໄດ້ ເພື່ອຈະຊ່ອຍຫຼານເນາະທຸกคนเนาะ. ບໍ່ມີໃຜຊ່ອຍໄດ້ແທ້ ອ້າຍລົດຈຳເປັນໄດ້ກັບໄປ ຈຳເປັນໄດ້ຂາດວຽກຂາດການ ຂາດການຮ່ຳການຮຽນໄປກ່ອນ ເພື່ອເອັນດູຫຼານ ໄປຊ່ອຍຊີວິດຫຼານກ່ອນ. ຊີວິດຂອງຫຼານສำຄັນທີ່ສຸດແລ້ວໃນຕອນນີ້ເນາະທຸกคนเนาะ. ເອົາທຸກຄົນ ກໍຂອບອົກຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງ ແລ້ວກໍຊ່ອຍແຊໃຫ້ອ້າຍລົດແດ່ເດີ. ໃຜທີ່ຊ່ອຍກັນໄດ້ກໍຊ່ອຍໃນຍາມນີ້ເນາະທຸกคนเนาะ ຊ່ອຍເຮົາກໍເປັນຄົນຮັກຄົນແພງ ເປັນອ້າຍຮັກນ້ອງຮັກ ເປັນຄອບຄົວ ເປັນພີ່ເປັນນ້ອງກັນເນາະທຸกคนเนาะ. ມື້ໜ້າບໍ່ຮູ້ວ່າຜູ້ໃດຈະເຈັບຈະເປັນເນາະ ເຮົາຊ່ອຍກັນໄດ້ໃນຍາມນີ້ ເຮົາກໍຊ່ອຍໄປ ມັນກໍມີທີ່ເຈົ້າ ມີທີ່ຂ້ອຍ ມີທີ່ເພິ່ນທີ່ໂຕ ເຮົາກໍຊ່ອຍເຫຼືອກັນໄປເນາະທຸกคนเนาะ. ເອົາເປັນວ່າອ້າຍລົດຂອບອົກຂອບໃຈທຸกຄົນຫຼາຍເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍ ບາຍບາຍ.